บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ท้ายซอยเล็กๆที่เงียบแบบได้ยินเสียงหมาเรอ มันเป็นบ้านไม้เก่าที่แป้งกับต้นช่วยกันต่อเติมเองทีละนิดตามเงินที่มี หลังคายังเอียงนิดๆฝนตกต้องคอยย้ายกะละมังแต่แป้งก็รักบ้านนี้มาก แป้งเป็นคนง่ายๆใส่เสื้อยืดเก่าแต่สะอาดผมรวบหลวมๆแบบรีบๆวันๆตื่นแต่เช้าล้างจานกวาดลานแล้วค่อยทำกับข้าวรอผัว ต้นเป็นคนขยันขี่มอไซค์ไปส่งของแต่เช้า กลับมาตอนเย็นทุกวัน เขาไม่ได้รวย แต่ไม่เคยให้แป้งลำบาก เงินเดือนหักให้แป้งครึ่งหนึ่งทุกเดือน เวลามีเงินพอเหลือ เขาจะพาแป้งไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำ บอกว่ากินให้หายเหนื่อย แป้งไม่เคยขออะไรเยอะ แค่ได้อยู่บ้านเดียวกันมันก็พอแล้ว ในชีวิตแป้งมีเพื่อนสนิทอยู่คนเดียวชื่อดาว สนิทกันมาตั้งแต่ม.ต้น ดาวเคยไปเรียนในเมือง แต่ก็กลับมาเพราะไม่ชอบความวุ่นวาย พอกลับมาก็มาหาแป้งบ่อย บางวันก็อยู่ยันค่ำ ดาวเป็นคนแต่งตัวจัด แต่งหน้าจัดจ้าน ไม่เคยออกจากบ้านแบบหน้าสด แต่แป้งไม่เคยคิดอะไร เพราะเราสนิทกันมากเหมือนญาติ บางวันดาวก็หิ้วขนมมาให้ มานั่งเม้ามอยใต้ต้นมะม่วง แล้วก็หัวเราะกันจนท้องแข็ง ต้นเองก็พูดคุยกับดาวดี แต่ไม่ได้มากมายอะไร แค่ทักทายตามมารยาท ตอนนั้นแป้งยังคิดว่าเพื่อนก็คือเพื่อน ไม่มีใครแย่งใครหรอก แป้งกับต้นวางแผนจะต่อเติมบ้าน ทำครัวใหม่ที่มีที่ล้างจานเยอะๆ แป้งอยากทำขนมขาย ต้นเองก็เริ่มมีรายได้มากขึ้นจากการขายของกับญาติทางกรุงเทพ เหมือนทุกอย่างจะไปได้ดี แป้งคิดในใจว่า ความสุขจริงๆไม่ต้องใหญ่โต แค่เราเข้าใจกัน อยู่ๆวันหนึ่ง ต้นกลับมาบ้านพร้อมรอยยิ้ม แล้วบอกว่าได้เริ่มทำงานเพิ่ม เขาไปช่วยญาติขายของออนไลน์ไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่ได้เงินดี แป้งฟังแล้วก็ดีใจ ยังแซวว่าจะรวยแล้วสิเรา ต้นก็หัวเราะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาเที่ยว ผ่านไปแค่เดือนเดียว ต้นซื้อของใหม่เข้าบ้านเพียบ ทั้งพัดลมทั้งเตาแก๊ส มีวันหนึ่งขี่มอไซค์กลับมา พาแป้งไปดูรถเก๋งมือสอง บอกว่าอาจจะซื้อไว้ใช้ แป้งอึ้งไปนิด ไม่คิดว่าทุกอย่างจะเร็วขนาดนี้ แต่น้ำเสียงต้นก็ดูมั่นใจเหลือเกิน พอต้นเริ่มมีเงิน เขาก็เริ่มแต่งตัวมากขึ้น ซื้อเสื้อใหม่บ่อยขึ้น เริ่มมีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆติดตัว โทรศัพท์ก็มีแจ้งเตือนเด้งตลอด แต่แป้งยังไม่คิดอะไร เพราะคิดแค่ว่าผัวเราขยันถ้ามีเงินก็ต้องดูดีขึ้นเป็นธรรมดา ช่วงนั้นดาวก็ยังมาบ้านบ่อยบางวันแป้งออกไปซื้อของดาวก็มานั่งรออยู่ที่ใต้ถุน แป้งเคยถามว่าไม่เบื่อเหรอดาวก็บอกว่าไม่อะ บ้านแกเงียบดีแล้วก็หัวเราะ แป้งก็ยังเชื่อใจ เพราะมันคือเพื่อนรักคนที่เคยแบ่งข้าวกันกินตอนจนๆวันหนึ่งดาวพูดขึ้นลอยๆแกโชคดีเนอะได้ผัวทั้งหล่อทั้งขยันแบบนี้แล้วก็มองต้นแบบแปลกๆแป้งหัวเราะแล้วบอกว่าหล่อตรงไหนหน้าคล้ายหมูตอนจะหาว ดาวก็หัวเราะตาม แต่ในหัวแป้งเหมือนมันมีอะไรแปลกๆที่จับต้องไม่ได้ ต้นเริ่มกลับบ้านช้าขึ้นบอกมีส่งของรอบดึกบางวันแป้งโทรหาก็ไม่รับ แป้งถามว่าเหนื่อยไหมต้นตอบแค่ว่าก็พอไหวแต่อย่าถามมากได้ไหมแล้วก็เดินเข้าห้อง น้ำเสียงต้นไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เสียงอ่อนแบบที่เคยพูดตอนเริ่มรักกัน แต่แป้งก็ยังพยายามเข้าใจคิดว่าเขาคงเครียดเรื่องงานหรือไม่ก็เหนื่อยจริงๆช่วงนั้นแป้งก็ยังช่วยต้นแพ็คของทำกับข้าวรอทุกวันดูแลเหมือนเดิมทุกอย่าง เพราะแป้งคิดว่าถ้าเราดีเขาก็จะไม่เปลี่ยนใจไม่ว่าจะเจออะไรข้างนอกก็ตาม ช่วงนั้นดาวมาบ่อยขึ้นมาทีไรแต่งตัวจัดเต็มกลิ่นน้ำหอมลอยมาก่อนตัว แป้งยังหัวเราะเล่นบอกว่านี่จะมาบ้านเพื่อนหรือจะไปเดินแบบ ดาวก็ทำเสียงใสๆก็แค่ดูดีไว้ก่อนเผื่อเจอคนถูกใจ วันไหนแป้งไม่อยู่บ้านดาวก็ยังมานั่งรอใต้ต้นมะม่วงคุยกับต้นหน้าตาเฉย บางทีแป้งกลับมาก็เห็นดาวยืนหัวเราะกับต้นอยู่หน้าบ้านมือถือขวดน้ำยื่นให้กัน แป้งแอบมองอยู่พักหนึ่งใจมันสะกิดนิดๆแต่ก็พยายามคิดว่าไม่มีอะไร ต้นเองก็เริ่มเปลี่ยนไปนิดหน่อยจากคนไม่พูดไม่จา กลายเป็นพูดมากเฉพาะตอนอยู่กับดาว เขาเริ่มแซวเริ่มขำมากขึ้นเวลาดาวอยู่ใกล้ๆเหมือนคนละคนกับตอนอยู่กับแป้ง แป้งเคยลองแย่ๆว่าหัวเราะกับเขาจังเลยนะต้นก็เฉยๆว่าก็แค่คุยเล่นๆ แต่สายตาคนมันหลอกกันไม่ได้แป้งรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิม ก่อนหน้านี้ต้นเคยถามแป้งทุกอย่างแม้แต่จะซื้อไข่ยังถามเลย แต่เดี๋ยวนี้เริ่มตัดสินใจเองเริ่มมีเงินก็เริ่มมีความลับ วันหนึ่งดาวใส่เสื้อเปิดไหล่สีแดงแปรดมานั่งไขว่ห้างตรงหน้าต้นแล้วบอกว่าร้อนจังเลยเนอะ ต้นมองแบบไม่พูดอะไร แต่ก็ไม่ละสายตา แป้งยืนล้างจานอยู่ในครัวเห็นทุกอย่าง ใจมันเริ่มหน่วงหน่วงแต่ก็ยังไม่อยากพูดเพราะกลัวจะคิดมากไปเอง บางคืนต้นถือโทรศัพท์ไปเล่นในห้องน้ำนานกว่าจะออกมา แป้งนอนรอจนตาจะปิด เสียงแจ้งเตือนดังบ่อยแต่พอแป้งลุกไปดูต้นก็รีบเก็บทันที มีครั้งหนึ่งแป้งเผลอเห็นชื่อบนหน้าจอเขียนว่าดาใจ พร้อมรูปดอกไม้ท้ายชื่อ แป้งทำทีไม่รู้แต่มือเย็นไปหมดหัวใจมันเหมือนเต้นไม่เป็นจังหวะ กลับมานั่งคิดทั้งคืนดาใจคือดาวใช่ไหมหรือใครอีกคน แต่ในใจมันบอกว่าไม่มีใครเล่นชื่อนี้นอกจากเพื่อนรักคนเดียวของแป้ง เช้าวันต่อมา แป้งนั่งจ้องหน้าดาวที่มานั่งกินข้าวด้วยแววตายังดูร่าเริงเหมือนเดิม แต่แป้งกลับรู้สึกเหมือนกำลังนั่งกินข้าวกับคนแปลกหน้าที่เคยรู้จักแต่ไม่รู้ใจ แป้งยังไม่พูดอะไรแค่เก็บความสงสัยไว้เงียบๆรอให้ความจริงมันเดินเข้ามาเอง คืนนั้นแป้งนอนไม่หลับหัวมันวนไปวนมาเหมือนคนลอยอยู่ในน้ำวน เรื่องดาใจในโทรศัพท์มันไม่ออกจากหัวสักทีตื่นมาก็ยังคิด แป้งไม่อยากระแวงใคร แต่บางทีความจริงมันก็ไม่รอให้เราพร้อม เช้าวันต่อมาแป้งแกล้งทำเป็นลืมหยิบผ้าเดินกลับเข้าบ้านตอนที่ดาวมาหา ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆแล้วก็ตามด้วยเสียงต้นพูดว่าอย่าทำหน้าแบบนั้นสิเดี๋ยวแป้งสงสัย หัวใจแป้งเหมือนมีอะไรทุบแรงๆแต่ต้องแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ตอนเย็นแป้งรอให้ต้นอาบน้ำแล้วค่อยหยิบโทรศัพท์เขามาเปิดดู ไม่มีรหัสไม่มีล็อกอะไรเหมือนจงใจให้เห็นเหมือนพร้อมให้เจ็บ ในแชทของดาใจ มีทั้งรูปมีทั้งข้อความยิ้มคิดถึงแล้วก็อยากเจอ แป้งมองจอน้ำตามันไหลช้าๆไม่ต้องมีเสียงไม่ต้องมีคำ ไม่ได้เจ็บเพราะข้อความแต่เจ็บเพราะชื่อบนจอคือเพื่อนที่ไว้ใจที่สุด แป้งวางโทรศัพท์ลงเบาๆเหมือนวางความรักลงไปพร้อมกัน วันต่อมาแป้งโทรหาดาวให้มาหาที่บ้านดาวก็มาหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แป้งมองหน้าเธอตรงๆแล้วถามออกไปว่า แกคุยกับต้นใช่ไหม ดาวนิ่งไปแค่แป๊บเดียวก่อนจะหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าแกดูไม่ออกเลยเหรอ คำตอบมันเหมือนน้ำเย็นๆที่สาดใส่หน้าแรงๆแบบไม่ทันตั้งตัว ดาวพูดต่อแบบหน้าตาเฉย ต้นบอกว่าอยู่กับแกไม่มีแรงบันดาลใจอยู่กับฉันเขามีไฟ แป้งฟังแล้วแน่นอกเหมือนกลืนอะไรแข็งๆลงคอแต่มันติดอยู่ตรงกลาง แกไม่ดูแลเขาเองแกเอาแต่ทำกับข้าวทำสวน แกไม่เข้าใจผู้ชายหรอกดาวพูดนิ่งๆ แป้งไม่ได้เถียง เพราะในหัวมันเงียบไปหมดแล้วมีแต่เสียงในใจว่าจริงเหรอ แป้งไม่ร้องไม่ด่าไม่ถามอะไรอีกแค่หันหลังกลับเข้าบ้านปล่อยให้ดาวนั่งอยู่ตรงนั้น ในใจมันเหมือนพังทั้งแผ่นไม่ใช่แค่เรื่องผัว แต่เพื่อนที่เคยไว้ใจก็หักหลัง ความรู้สึกมันปนกันหมดทั้งเสียใจทั้งโกรธทั้งงง จนไม่รู้จะเริ่มรู้สึกอะไรก่อน คืนนั้นแป้งนอนตาแข็งใจหนึ่งอยากร้องไห้แต่อีกใจก็ชาไปหมด ตื่นเช้ามายังได้กลิ่นแกงที่ตัวเองเคยชอบแต่กินไม่ลงเลยสักคำ ความรู้สึกมันเหมือนมีอะไรตกใส่หัวแล้วบี้ให้แบนอยู่ตรงนั้น ต้นทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังคุยเรื่องงานเหมือนปกติเหมือนเมื่อคืนไม่มีแชทไหนหลุด แป้งมองหน้าเขาแล้วถามแผ่วๆว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ต้นถอนหายใจแล้วพูดสั้นๆมันก็แค่นิสัยผู้ชายถ้าแกไม่ทำเรื่องใหญ่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คำพูดนั้นมันเหมือนสั่งให้แป้งลุกจากโต๊ะเดินไปเก็บเสื้อผ้าทันทีโดยไม่ลังเล แป้งไม่พูดไม่เถียงไม่ร้องไห้แค่ก้มหน้าใส่เสื้อใส่ของลงกระเป๋าทั้งที่มือยังสั่น ต้นถามว่าจะไปไหนแป้งตอบสั้นๆว่ากลับบ้านแม่แล้วก็เดินออกจากบ้าน ระหว่างเดินออกจากรั้ว แป้งไม่ได้มองย้อนกลับไปเลยไม่แม้แต่หันไปดูเขายืนอยู่ตรงไหน น้ำตาก็ยังไม่ไหลมีแต่ความว่างเปล่าในอก กับเสียงหัวใจที่ยังเต้นอยู่เฉยๆ มันไม่ใช่เพราะหมดรักแต่มันหมดความรู้สึกที่จะอยู่ พอกลับถึงบ้านแม่แม่ยังถามว่าตายแล้วลูกมาคนเดียวได้ไง แป้งแค่ยิ้มบางๆแล้วก็บอกว่าอยากอยู่กับแม่สักพักแม่ก็ไม่ถามต่อแค่ลูบหัวเบาๆเหมือนตอนเด็กๆคืนนั้นแป้งนอนบนเสื่อเก่าๆ แต่รู้สึกปลอดภัยกว่าที่นอนในบ้านใหญ่ๆของตัวเอง เช้าวันต่อมา แป้งเดินออกมาหน้าบ้านมองต้นไม้ที่เคยปลูกกับพ่อ แล้วก็พูดในใจว่าต่อให้ชีวิตพังไปทั้งแผ่นอย่างน้อยก็ยังมีพื้นให้ยืน เพื่อนอาจหักหลังผัวอาจไม่รักแต่เรายังเหลือตัวเองเสมอ แป้งนั่งคิดย้อนไปหลายเรื่องทั้งวันที่หัวเราะกับดาววันที่เดินตลาดกับต้น แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าถ้ามันรักกันจริงมันไม่ควรมีวันนี้ ความไว้ใจมันเหมือนแก้วตกแตกแล้วจะมาแค่พูดขอโทษมันก็ไม่เหมือนเดิมหรอก แป้งไม่เสียใจที่เสียเพื่อนไม่เสียดายที่ต้องเลิกกับผัว เพราะอย่างน้อยวันนี้ก็รู้แล้วว่าใครเป็นใคร คนที่อยากอยู่ในชีวิตเรา เขาไม่ทำให้เรานั่งร้องไห้คนเดียวกลางคืน แป้งบอกกับตัวเองเบาๆ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หาย แล้วก็ยิ้มออกมานิดนึง ชีวิตหลังกลับมาอยู่บ้านแม่ มันเงียบกว่าที่เคย แต่ก็ไม่อึดอัด แป้งตื่นเช้ามา ได้ยินเสียงหมาร้องไล่รถ ได้กลิ่นข้าวสวยหุงใหม่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องคอยใคร แค่ได้หายใจเต็มปอดมันก็ดีแล้ว แป้งเริ่มจับจอบจับเสียม ลองปลูกผักหน้าบ้าน ใช้พื้นที่เล็กๆให้มีค่า แม่บอกว่าทำไปเรื่อยๆอย่าคิดมากแป้งก็พยักหน้าเบาๆ แล้วลงมือทันที มือเปื้อนดินแต่ใจโล่ง ไม่มีใครคอยทำให้วุ่นวายอีกแล้ว มีเด็กแถวบ้านมาช่วยรดน้ำ มีคนแวะมาถามว่าขายไหม แป้งเลยเริ่มเก็บขายหน้าบ้าน จากผักไม่กี่ต้น กลายเป็นแปลงเล็กๆที่มีคนอุดหนุนทุกวัน ไม่เยอะแต่พออยู่ได้ แป้งเริ่มยิ้มได้มากขึ้น เริ่มรู้สึกว่าตัวเองยังมีค่า โดยไม่ต้องพึ่งใคร วันไหนไม่มีคนซื้อ แป้งก็นั่งอ่านหนังสือเก่าๆ ฟังเสียงธรรมดาที่เคยลืมไป เสียงลมเสียงไก่เสียงแม่คุยกับข้างบ้าน มันไม่ได้เร้าใจแต่ก็สบายใจแปลกๆ ไม่มีโทรศัพท์ใครให้แอบดู ไม่มีคำโกหกให้ต้องคิดซ้ำ บางคืนแป้งนั่งมองฟ้า แล้วก็ถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนั้นเรารักเขาจริงๆใช่ไหม พอคิดดีๆ มันอาจไม่ใช่ความรักก็ได้ แค่อยากอยู่กับคนที่เคยดีกับเรา แต่ตอนนี้รู้แล้วว่า ความรักที่ไม่มีความซื่อสัตย์มันไม่น่าอยู่ด้วยเลย ดาวไม่ได้โทรมา ไม่ได้ขอโทษ ไม่แม้แต่ส่งข้อความ ต้นเองก็เงียบหายไป เหมือนคนที่ไม่เคยอยู่ในชีวิตกันมาก่อน แป้งไม่ได้โกรธ ไม่ได้แช่ง แค่ปล่อยให้มันจบไปแบบนั้น วันหนึ่งแป้งกำลังเก็บผัก มีเสียงมอไซค์มาจอดหน้าบ้าน แป้งเงยหน้าขึ้นดู คนที่ลงจากรถคือบอย แฟนเก่าสมัยเรียนมัธยม ที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก บอยยิ้มให้เบาๆ แป้งใช่ไหม นี่บ้านเธอเหรอ แป้งพยักหน้าแบบงงๆ บอยบอกว่าเพิ่งย้ายกลับมา มาดูแลแม่ที่ป่วย บ้านอยู่ท้ายซอยเดียวกัน แป้งไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไร แค่รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอคนคุ้นหน้า หลังจากนั้นบอยแวะมาซื้อผักบ่อยขึ้น บางวันก็นั่งคุยใต้ต้นมะม่วงเหมือนเคย คุยไปคุยมา ความทรงจำเก่าๆก็เริ่มลอยกลับมา ทั้งรอยยิ้มทั้งเรื่องฮาๆสมัยก่อน บอยยังนิสัยเหมือนเดิม พูดน้อยแต่ชัดเจน ใส่ใจแม้แต่เรื่องเล็กๆ แป้งฟังแล้วรู้สึกอบอุ่น แบบที่ไม่ได้รู้สึกมานานมากแล้ว พอกลับมานั่งคิดเรื่องต้น แป้งเริ่มเห็นชัดขึ้นว่าสิ่งที่เคยคิดว่าคือความรัก มันอาจจะเป็นแค่ความเคยชิน หรือความรู้สึกดีตอนลำบาก ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรเลย ต้นไม่เคยฟังแป้งจริงๆ ไม่เคยถามว่าเหนื่อยไหมหรืออยากได้อะไรบ้าง เขาแค่ให้เงินแล้วก็คิดว่าแป้งควรพอใจ ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องถามเยอะ วันที่ทะเลาะกัน เขาไม่ปลอบไม่ง้อ มีแต่ทำหน้าเบื่อแล้วเดินหนี แป้งเคยทนเพราะคิดว่าทุกคนก็มีมุมไม่ดี แต่จริงๆแล้วเขาแค่ไม่รัก คนที่รักเรา เขาจะไม่ปล่อยให้เรานั่งร้องไห้คนเดียวทุกคืน แล้วบอกว่าเรื่องแค่นี้เอง บอยไม่ได้พูดคำหวาน แต่เขารู้ว่าแป้งชอบกินข้าวไม่แฉะ รู้ว่าแป้งแพ้ฝุ่น ความใส่ใจแบบนี้ แป้งไม่เคยได้จากต้นเลย ไม่แม้แต่ตอนที่ยังรักกันใหม่ๆ วันหนึ่งบอยถามว่า เธอสบายใจดีไหมอยู่ตรงนี้ แป้งเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบว่า สบายใจนะแต่อยู่คนเดียวมันก็มีเหงาบ้าง แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะพร้อมกัน เสียงหัวเราะมันไม่ดังมาก แต่มันเบาสบายจนใจแป้งคลายได้อีกครั้ง แป้งไม่ได้รีบรักใครใหม่ แค่รู้สึกว่าเริ่มมีคนที่อยากอยู่ใกล้ โดยไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องแต่งตัวจัดไม่ต้องพูดให้ดูดี แค่เป็นตัวเองแล้วมีคนเข้าใจก็พอแล้ว และที่สำคัญ แป้งเริ่มเชื่อขึ้นมาอีกครั้งว่า ความรักดีๆมันยังมีอยู่จริง เย็นวันหนึ่ง มีคนข้างบ้านเดินมาซื้อผัก แล้วพูดลอยๆว่าดาวท้องน่ารู้ยัง แป้งหยุดมือที่กำลังเด็ดผัก หันไปถามเบาๆว่า ท้องกับใครเหรอ เขาส่ายหน้าแล้วตอบว่า ก็ต้นนั่นแหละ แต่เหมือนฝ่ายชายไม่รับ แป้งเงียบใจไม่ได้กระเพื่อมเท่าไหร่ เหมือนคนฟังข่าวฝนตกในที่ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง หลังจากนั้นไม่กี่วัน ก็มีคนพูดกันทั่วตลาด ว่าดาวต้องย้ายกลับไปอยู่บ้านยาย พ่อแม่ไม่พูดด้วย ญาติพี่น้องก็เมิน เพราะอายชาวบ้าน ดาวหายไปจากหมู่บ้านพักใหญ่ ไม่มีโพสต์ ไม่มีรูป ไม่มีข่าวอีกเลย แป้งไม่รู้ว่าเธอคิดอะไร ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไง แล้วก็ไม่ได้อยากรู้ด้วย เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือทางที่เธอเลือกเอง ไม่มีใครบังคับ ต้นก็หายเงียบไปเหมือนกัน เหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำอธิบาย แป้งไม่ได้รอฟัง เพราะไม่มีอะไรค้างคาในใจอีกแล้ว คนบางคนพอเราหายเจ็บแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึงอีกเลย มีบางวันที่แป้งนั่งคิดว่าถ้าตอนนั้นดาวไม่ทำแบบนั้น เราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม คำตอบที่ลอยมาในหัวคือ ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือวันนี้ เราอยู่กันคนละทางแล้ว บางทีคนที่เข้ามาในชีวิตก็มีแค่นั้นแหละ แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แป้งไม่ได้รู้สึกสะใจ ไม่รู้สึกว่าดาวสมควรโดนแบบนี้ แค่รู้สึกเฉยๆ เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งจบลง แล้วลุกขึ้นเก็บข้าวของกลับบ้าน ไม่มีปรบมือไม่มีน้ำตา แค่จบ แล้ววางมันไว้ตรงนั้น ทุกคนมีทางของตัวเอง จะดีหรือร้ายก็ต้องรับผลมันเอง แป้งไม่โทษดาวอีกแล้ว เพราะวันนี้เข้าใจชัดว่าคนที่ควรโดนถามคือต้น ถ้าเขารักจริง ต่อให้มีใครมายั่ว เขาก็จะไม่ไปไหน หลังจากเจอบ่อยๆขึ้น แป้งก็เริ่มรู้สึกบางอย่าง ที่ไม่ใช่แค่คนรู้จักเก่า ไม่ต้องมีคำหวานไม่ต้องจีบแรง แค่การที่เขาแวะมา มันก็ทำให้วันธรรมดาอบอุ่นขึ้น บอยไม่เคยเร่งไม่เคยถามจี้ เขาค่อยๆอยู่ตรงนั้น แบบที่ไม่ต้องขออะไร วันไหนแป้งเหนื่อย เขาก็ช่วยยกผักขึ้นแผง หยิบถุงให้ลูกค้าโดยไม่ต้องบอก บางวันฝนตก เขาก็ยืนรอพร้อมร่มคันเล็กๆ แบ่งให้แป้งแบบไม่พูดเยอะ ทุกอย่างมันเรียบง่าย แต่รู้สึกได้ชัดว่าอุ่นใจ แม่เริ่มแซวเบาๆว่าคนนั้นนะ ใช้ได้อยู่ แป้งก็แค่ยิ้มยิ้มแล้วเดินหนี แต่ในใจก็ยอมรับว่าเริ่มมีความสุขแบบไม่ต้องพยายามเหมือนแต่ก่อน ไม่ต้องคอยมองมือถือไม่ต้องลุ้นว่าจะโดนหลอกอีกหรือเปล่า อยู่กับบอย แป้งรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด จะใส่เสื้อเก่าผมยุ่งก็ไม่ต้องกังวล เขาไม่เคยว่าไม่เคยติ มีแต่ชวนคุยเรื่องข้าวเรื่องปลา แล้วก็ฟังแป้งพูดทุกเรื่อง ไม่ต้องแกล้งเก่งไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลา เพราะเขาเข้าใจเวลาที่แป้งอ่อนแอ มีวันหนึ่งบอยพูดขึ้นมาเงียบๆถ้าเธอยังไม่อยากเริ่มใหม่เราก็แค่เป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้ แป้งได้ยินแล้วใจสั่นนิดๆไม่ใช่เพราะคำพูดแต่เพราะมันจริงใจเกินกว่าที่เคยเจอ เขาไม่เร่งไม่คาดหวังแค่ขอได้อยู่ข้างๆในจังหวะที่แป้งโอเค วันนั้นแป้งเดินกลับเข้าบ้านแล้วก็นั่งมองกระจกเงาเก่าๆบานเดิม เห็นตัวเองที่ไม่ได้แต่งหน้าเลย แต่กลับยิ้มออกมาได้แบบไม่ฝืน แป้งคิดในใจเบาๆแบบนี้แหละ ไม่ต้องแย่งกับใครก็ดีแล้ว รักที่ดีมันไม่ใช่การแย่งชิงหรือแข่งกัน แต่มันคือการอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าใจนิ่ง ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปไหนไม่ต้องคอยเช็คไม่ต้องถามทุกวัน และที่สำคัญที่สุดแป้งไม่ต้องกลายเป็นคนอื่นเพื่อให้เขาอยู่ วันเวลาผ่านไปช้าๆ แต่แป้งกลับรู้สึกว่ามันเต็มมากขึ้นไม่รีบไม่เร่ง ชีวิตทุกวันนี้ไม่มีดราม่าไม่มีคำโกหกมีแค่ผักสดกับรอยยิ้มของคนจริงใจ บอยยังแวะมาทุกวันไม่ได้พูดคำว่ารักแต่การกระทำมันชัดกว่าคำพูดมาก บางวันแป้งก็นึกย้อนถึงวันที่ใจสั่นเพราะความไม่แน่ใจกับวันที่ต้องย้ายของใส่กระเป๋า มันผ่านมาแล้วจริงๆไม่เหลืออะไรให้โกรธไม่เหลือใครให้เสียดาย เพราะสุดท้ายคนที่ไม่รักเราจริงๆเขาจะจากไปยังไงก็ไปอยู่ดี แป้งไม่ได้อยากชนะใครไม่ได้อยากให้ใครแพ้แค่อยากอยู่แบบที่ไม่ต้องระแวง วันนี้ไม่ได้รวยขึ้นไม่ได้ดังไม่ได้มีบ้านหลังใหม่ แต่ใจมันนิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะ สิ่งที่เคยคิดว่าขาดไม่ได้พอไม่มีแล้วก็อยู่ได้แถมยังดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแม่ยิ้มให้ทุกวันบอกว่าเห็นลูกหัวเราะได้แบบนี้ก็พอแล้วไม่ต้องมีอะไรเยอะ แป้งก็พยักหน้าเบาๆเพราะวันนี้รู้แล้วว่าอะไรคือของจริง อะไรคือแค่ผ่านเข้ามาเล่นๆและที่สำคัญที่สุดแป้งไม่ได้โทษดาวอีกแล้วไม่ได้แค้นต้นอีกต่อไป เพราะสุดท้ายคนที่ทำให้เจ็บจริงๆคือต้นไม่ใช่ใครแย่งไป คนเราถ้ารักกันจริงต่อให้ทั้งโลกมาห้ามเขาก็จะยังอยู่ข้างเรา แต่ถ้าไม่รักแล้วต่อให้เหลือแค่เราคนเดียวในโลกเขาก็จะยังเลือกเดินหนี แป้งเลือกเดินต่อกับคนที่อยากอยู่ไม่ใช่คนที่ต้องขอให้อยู่ รักครั้งนี้ไม่หวือหวา แต่มั่นคงเหมือนต้นไม้ที่รากลึก ไม่ต้องโชว์แต่ยืนได้นาน และแป้งก็ยิ้มออกกับคำพูดสุดท้ายที่พูดกับตัวเองเบาๆ เพื่อนไม่ได้แย่งผัวฉันไปหรอก ผัวฉันมันไปเอง เพราะมันไม่ได้รักฉันตั้งแต่แรก ทุกอย่างที่เคยเสียไป มันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า มันแค่ต้องเสีย เพื่อได้สิ่งที่ควรคู่ และตอนนี้ แป้งได้สิ่งนั้นแล้ว ได้รักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องพึ่งใครอีกต่อไป